สวัสดีครับ สวัสดีมวลมิตรสหาย ประชาชนบรรดาเผ่าทั่วโลกนะครับ วันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าย้อนหลังไป สี่สิบห้า ปีนะครับ วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่ ถ้าพูดแล้วก็คือสะเทือนความรู้สึกของคนไทยนะ คนไทยที่เกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อให้ได้มาถึงสิทธิเสรีภาพที่สง่างามแล้วก็งดงามในความเป็นคนนะครับ อำนาจเถื่อนก็ควรจะหดหายไปจากโลกแล้วล่ะ ไม่มีแล้วล่ะ ระบบศักดินานิยมอำนาจเถื่อน ทุกคนมีเกียรติในความเป็นคนเหมือนกัน Human Right Human Dignity ครับฝากเสียงเพลงครวญขอเล่าทวนภาพแห่งความหลัง ยังไม่เลือนลับลางไกลสว่างวันสองธันวา สองห้าศูนย์เก้า ภาพที่เราจำได้ติดตา ดาวหางพาวทิศบูรพา เหมือนเป็นสัญญาภาคจากไกลลำขบวนรถไฟมุ่งหน้าไปสู่ควนกาหลง ผ่าดินผ่านเขาแดนดง ถึงริมฝั่งทะเลสีคราม ชะนีร้องกูโศกกำสวนวิวใจทุกยาม เสียงเสือดาวร้องดังคำราม โหยหวนระกำชอกช้ำหรือดีแม้นพวกมารก่อกรรมทำร้าย มันพรากเรานี้ไกล แขนในหรือไทย ฝังในหรือดี ถ้าแม้นมีปีหลีกห้องขังตารางกาลี มาจับปืนวันนี้ ร่วมพ้องน้องพี่พระจันทร์ผองไพ ฝากท้องทะเล ฝากสายลมผ่านผู้สอยดาวฝากหัวใจไปหามิตรเรา ยอดภูสะยังจำซึ้งใจ มารวมพลังแหกห้องขังแรมร้อนนอนไพร มาจับปืนร่วมกับสหาย ให้พื้นธงชัยซับเลือดน้ำตา อ้าวเสรีภาพไม่เคยได้มาด้วยการร้องขอ บางครั้งบางประเทศ บางชุมชน บางเผ่า เขาก็ต้องเลือกแลกด้วยความลำบากยากเข็ญ แม้นพวกมารก่อกรรมทำร้ายมันพรากเรานี้ไกลแขนในหรือไทยฟังในหรือดี ถ้าแม้นมีปีกหลีกข้องขังตารางกาลี มาจับปืนวันนี้ร่วมพ้องน้องพี่พระจันทร์ผองไพ ฝากท้องทะเลฝากสายลมผ่านภูสอยดาวฝากหัวใจไปหามิตรเรายอดภูสะจังจำสิงใจ มารวมพลังแห่ข้องขังแรมร้อนนอนไพร มาจับปืนร่วมกับสหายให้พื้นธงชัยซับเลือดน้ำตา